ก็สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยครับผมยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Jucky barbershop นะครับผม วันนี้ช่างจักกี้นำเสนอนะครับรองทรงสูงนะครับผม กันขอบเซตผมสไตล์วินเทจนะครับผม นะครับ เปิดทรงนะครับผมช่างจักกี้เปิดทรงนะครับด้วยฟันรองเบอร์สองนะครับผมซึ่งปกติแล้วช่างจักกี้ก็จะเปิดทรงแค่ฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผมวันนี้ก็เป็นเปิดฟันรองเบอร์สองเลยนะครับผม ด้านล่างแนบตีนผมนะครับผมด้านบนเมื่อถึงกรอบทรงที่เราต้องการก็เผยหน้าปัตเตอร์เลียนออกนะครับผม ไถขึ้นไปตรงๆนะครับรองทรงสูงนะครับสไตล์วินเทจของช่างจักกี้นะครับผมก็จะสูงกว่ามาตรฐานนิดนึงนะครับผม แล้วก็ กันขอบเซตผม ให้เท่ๆสวยๆหล่อๆไปเลยนะครับผม สร้างกรอบทรงด้วยฟันรองเบอร์สองนะครับผมใช้หวีดันผมด้านบนไว้นะครับเพื่อเป็นการกำหนดกรอบทรงไปในตัวด้วยนะครับผมและเพื่อเป็นการดันผมลงมาให้โดนฟันปัตเตอร์เลียนเพื่อให้ผมขาดง่ายขึ้นนะครับผม ช่างจักกี้จะไถรอบศีรษะเลยนะครับผม ฝั่งซ้ายด้านหลังฝั่งขวานะครับผม โดยเริ่มตั้งแต่ตีนผมด้านล่างนะครับด้านล่างแนบชิดหนังศีรษะนะครับผมพอถึงด้านบนกรอบทรงที่เราต้องการเผยหน้าปัตเตอร์เลียนออกนะครับผม เป็นฟันรองเบอร์สองนะครับผมเป็นการสร้างกรอบทรงนะครับ งัดออกนะครับเผยหน้าปัตเตอร์เลียนแล้วงัดออกนะครับใช้หวีดันผมด้านบนไว้นะครับ ด้านข้างฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันนะครับผม ด้านล่างแนบชิดตีนผมนะครับด้านบนเผยหน้าปัตเตอร์เลียนออกนะครับผมเมื่อถึงกรอบทรงที่เราต้องการนะครับดันงัดออกเลยนะครับผม เบอร์สองที่ช่างจักกี้ใช้เป็นการสร้างกรอบทรงนะครับผมแล้วก็จะใช้เป็นฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับมาตามเน้นเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผมมาตามเน้นกรอบทรงเบอร์สองนะครับผมโดยการจะไถเกือบเทียบเทียบเท่ากับเบอร์สองเลยนะครับผมด้านล่างแนบชิดตีนผมนะครับผมบันถึงด้านบนนะครับก็เผยหน้าปัตเตอร์เลียนออกนะครับผมหรือนะครับผมให้โดนปลายผมแค่แผ่วๆเท่านั้นนะครับผมสำหรับฟันรองเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับถ้าจะขึ้นไปเทียบกับเบอร์สองนะครับผม เบอร์ หนึ่งจุดห้า เราก็จะไถตีนผมนะครับด้านล่างนะครับผมและจะขึ้นไปเกือบนะครับเทียบเท่ากับฟันรองเบอร์สองนะครับผม ก็จะทำไปให้รอบศีรษะเลยนะครับผม จะเน้นด้านล่างเป็นสำคัญนะครับผม เมื่อถึงด้านบนเราก็จะโดนแค่ปลายผมแผ่วๆนะครับผม เมื่อถึงกรอบทรงด้านบนนะครับผม ก็จะถึง ก็จะโดนแค่แผ่วๆนะครับผม โดนแค่ปลายผมนะครับผม หรือบางทีเราอาจจะปรับคันโยกลงให้สุดหรือลงมาครึ่งหนึ่งในการที่จะ ขึ้นสูงถึงด้านบนกรอบทรงเบอร์สองนะครับผม ก็ไถเน้นนะครับด้านล่างเป็นหลักนะครับผมสำหรับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ ก็จะเห็นว่าตรงจอนะครับ จะเห็นว่าผมดำอยู่นะครับผม ช่างจักกี้ก็จะไถเน้นๆตรงนั้นย้ำๆนะครับผม ตรงนี้นะครับผม จะไถเน้นย้ำๆนะครับผม เพื่อให้อ่าเบอร์ หนึ่งจุดห้า กินผมที่ดำนะครับ แล้วค่อยมาเป็นเบอร์หนึ่งเก็บต่ออีกซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับผม เราก็จะใช้เป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า นี้นะครับ ไถให้รอบศีรษะตามเบอร์สองเลยนะครับ ตามกรอบทรงเบอร์สองเลยนะครับผม เมื่อช่างจักกี้ใช้เบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ เชื่อมต่อกับเบอร์สองนะครับ ช่างจักกี้ก็จะใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับผมมาเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ โดยเน้นตีนผมจริงๆนะครับผม จะไม่ไปทับหรือไปเน้นตรงเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม ถ้าสูงขึ้นไปเทียบกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับ สำหรับเบอร์หนึ่งก็จะเป็นแค่โดนแผ่วๆปลายผมเท่านั้นนะครับผม ช่างจักกี้ก็จะเน้นเป็นเบอร์หนึ่งในส่วนของตีนผมด้านล่างนะครับผม ก็จะให้ไปเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับผม โดยจะไม่ขึ้นไปสูงกว่านั้น ถ้าเราจะขึ้นไปสูงกว่านั้น เราจะปรับคันโยกช่วยด้วยนะครับผม ปรับคันโยกให้สุดนะครับ ไถตีนผมด้านล่างนะครับผม ปรับคันโยกลงมาครึ่งหนึ่ง หรือลงมาให้สุดก็จะไถกรอบทรงผมด้านบนนะครับ เน้นความนวลหรือเน้นตรงกรอบทรงนะครับผม ปลายผมแผ่วๆนะครับผม ช่างแจ็คกี้ก็จะยังใช้เบอร์หนึ่งนะครับในการเชื่อมต่อกับเบอร์ หนึ่งจุดห้า รอบศีรษะเลยนะครับ จะเน้นๆย้ำๆตรงตีนผมด้านล่างนะครับผม ในส่วนที่ผมตรงไหนที่ยังดำยังด่างอยู่ เราก็จะเน้นๆทำย้ำๆทำตรงนั้นเลยนะครับผมเพื่อให้เกิดความนวลนะครับผมให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะมีฝีมือทำได้นะครับผมหลังจากที่ช่างแจ็คกี้ใช้ฟันรองเบอร์สองนะครับ เบอร์ หนึ่งจุดห้า แล้วก็เบอร์หนึ่งนะครับ ช่างแจ็คกี้ก็จะใช้เป็นเบอร์ ศูนย์จุดห้า ตัวแบนๆเมื่อสักครู่นะครับผม ไถตีนผมนะครับ ตีนผมจริงๆนะครับผม หลังจะไม่ขึ้นไปสูงเกินเบอร์หนึ่งนะครับผมจะไถตรงแค่ตีนผมจะเห็นว่าช่างแจ็คกี้จะเอียงฟันช่วยนะครับ เป็นตีนผมผมอ่อนด้านล่างนะครับผมจะไถแค่ตรงนี้นะครับผมเมื่อถึงขึ้นจะขึ้นไปสูงถึงด้านบนเราก็จะเผยหน้าปัตตาเลี่ยนออกนะครับ ให้โดนแค่ปลายผมเท่านั้นนะครับผม โดยเบอร์ ศูนย์จุดห้า เราก็จะไถเป็นผมอ่อนตีนผมด้านล่างนะครับ เป็นลูกผม อ่า ด้านล่าง ตรงด้านหลังท้ายทอย ด้านหลังใบหูนะครับผม หรือตรงจอนนะครับผม เป็นการไถ ผมอ่อนขนอ่อนนะครับผม จะเน้นตรงนี้นะครับผม หลังจากที่ช่างจักกี้นะครับใช้ฟันรองครบนะครับ เบอร์สอง หนึ่งจุดห้า เบอร์หนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดห้า แล้วนะครับผม ช่างจักกี้ก็จะใช้หวีนะครับในการที่จะเก็บขอบผมด้านบน และสร้างความกลืนนะครับกับความนวลให้เชื่อมต่อกันนะครับผม โดยผมที่ยังหนายังเป็นขอบดำอยู่ เราก็จะใช้หวีค่อยๆไล่ตักออกนะครับผม ตักขึ้นมานะครับ เผยหน้าเวียงเอียงหวีออกนะครับผม แล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนปาดนะครับผม ในส่วนผมด้านล่างถ้ายังดำอยู่ เราก็จะใช้หวีตักขึ้นมาเอียงหวีออกแล้วก็ปาดนะครับ ตักเอียงปาดนะครับผม หวีนะครับ หวีตักนะครับ หวีเอียงนะครับ ปัตเตอร์เลียนปาดออกนะครับผม ไถออกไปเลยนะครับผม ขอบผมด้านหลังก็จะเห็นว่าเป็นผมชั้นดำหนาอยู่นะครับ เราก็จะใช้หวีตักขึ้นมา แล้วก็เอียงหวีออก แล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนปาดนะครับ เราจะทำซ้ำๆตรงขอบผมนะครับ ตรงตีนผมกรอบทรงผมที่ยังดำเป็นชั้นหนาอยู่นะครับผม แล้วผมด้านล่างนะครับที่ยังดูว่าดำอยู่ เราก็จะใช้หวีเก็บสร้างความนวลไปด้วยนะครับผม ในส่วนของผมด้านบนนะครับ ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าเป็นชั้นเป็นขอบดำหนาอยู่ เราก็ใช้หวีนะครับ ตักขึ้นมาเอียงหวีออกแล้วก็ปาดนะครับ หวีเช็คนะครับ ตักขึ้นมาเอียงหวีแล้วก็ปาดนะครับผม ตักขึ้นมานะครับ จะเห็นเป็นขอบผมอยู่ด้านบนนะครับผม ตักขึ้นมาเอียงหวีนะครับ ตั้งหวีขึ้นแล้วก็ปาดออกนะครับผม ไถออกไปเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ช่างจักกี้ก็จะนะครับ ทำหวีแบ่งผมใหม่นะครับ ในการที่จะ อ่า ทำเส้นแบ่ง กันให้ง่ายให้ชัดเจนนะครับ ร้อยกันให้ชัดเจนขึ้น ให้กันผมได้ง่ายขึ้นนะครับผม โดยเริ่มตั้งแต่ตรงมุมตรงหน้าผากนะครับผม เลยมาถึงมุมฝั่งซ้ายนะครับผม กันด้านหน้านะครับผม ถ้า อ่าช่าง อ่า ลูกค้านะครับ มาบอกช่างจักกี้นะครับผมว่าอยากได้ทรงวินเทจนะครับผม ลูกค้าก็จะเข้าใจว่าทรงวินเทจนี่คือ ที่ช่างจักกี้กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับ บางท่านนะครับบอกว่า อ่า ร่องนี้คือร่องของทรงวินเทจนะครับผม อ่า เราก็ได้แต่อมยิ้มนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ไม่รู้ย่อมไม่ผิดนะครับผม เราก็ตัดแต่ง ช่างจักกี้ก็จะตัดรองทรงกลางขึ้นไปถึงสูงนะครับ แล้วก็กันผมเซ็ตผมให้กับลูกค้านะครับผม ด้วยการแบ่งผม แบ่งผมนะครับ จะเน้นว่าเป็น อ่า สไตล์วินเทจเอานะครับผม แล้วมันก็มากันด้าน ด้าน อ่า หางคิ้วนะครับ แล้วก็ด้านด้านหน้าใบหูนะครับ แล้วก็มามนในส่วนของขอบตีนผมด้านบนใบหูนะครับ แล้วก็ด้านหลังใบหูให้ไปเชื่อมต่อกันนะครับผม แล้วก็มากันตรงจรนะครับ อ่าอ่า ขอไปครับ ตรง อ่า ด้านท้ายทอยนะครับ ด้านหลังท้ายทอยนะครับผม ขูดผมอ่อนออกด้วยนะครับผม หลังจากนั้นช่างแจ็คกี้ก็มากันฝั่งด้านขวานะครับผม โดยเริ่มตั้งแต่ในส่วนของหน้าผากเช่นเดิมนะครับผม แล้วก็มาตรง อ่า หางคิ้วฝั่งขวา แล้วก็มาตรงจรนะครับ เหมือนทำเหมือนเดิมเหมือนฝั่ง อ่า ซ้ายเลยนะครับผม ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณนะครับ อาจารย์และช่างผู้มากประสบการณ์ทุกๆทุกท่านที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับผม ใช้ อ่า ความรู้ความสามารถที่ช่างแจ็คกี้ตัดนะครับผม แล้วก็มาคอมเมนต์นะครับ อ่า ให้คำแนะนำติติงนะครับ เพื่อประโยชน์สำหรับช่างแจ็คกี้เอง แล้วก็ช่างใหม่ที่เข้ามารับชมนะครับผม อ่านคอมเมนต์ประกอบกับคลิปที่ชมด้วยนะครับผม เผื่อว่าช่างใหญ่และช่างผู้มากประสบการณ์หลายๆท่านนะครับ อาจจะมาให้คำแนะนำไว้นะครับผม เราก็จะจร อ่า เราก็จะกันนะครับ ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้เหมือนเหมือนกันเลยนะครับผม กันให้คมให้สวยนะครับผม อย่างที่ช่างแจ็คกี้เคยบอกนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามมานะครับผม กรอบทรงผมไม่ว่าคุณจะตัดสวยหรือไม่สวยแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าคุณกันแล้ว การกันของคุณไม่คมนะครับ เบี้ยวไปเบี้ยวมานะครับ กรอบทรงผมนั้น ถึงจะสวยแต่ก็จะดูแย่ลงไปเลยนะครับผม แต่ถ้าเรากันสวยนะครับผม แต่กรอบทรง อ่า ทรงผมเรายังไม่เวิร์ก ยังไม่เป๊ะ ไอ้กรอบทรงผมที่เราทำให้มันชัดเจนนะครับ รอยกันที่เราทำให้มันชัดเจน มันก็จะขับกรอบทรงผมให้ดูดีขึ้นมาไม่มากก็น้อยนะครับผม หลังจากนั้นครับ ช่างแจ็คกี้ก็จะใช้สเปรย์นะครับในการพรมผมด้านบนนะครับ เพื่อจะให้ง่ายต่อการซอยผมนะครับ ลูกค้าต้องการความยาวผมด้านหน้าขนาดไหนนะครับผม ในขณะที่มันเปียกช่างแจ็คกี้ก็ตัดนะครับ ช่างแจ็คกี้ รู้ว่า ผมจะหดขึ้นไปอีกเท่าไหร่นะครับผม ก็เลยตัดเท่านั้นนะครับ ตามที่ลูกค้าสั่ง หลังจากนั้นช่างแจ็คกี้ก็จะมาซอยผมด้านบนนะครับ โดยการแบ่งเป็นสามช่อนะครับผม โดยตัดในส่วนของตรงกลางก่อนนะครับผม ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ ว่าเอาความยาวขนาดไหนนะครับผม รวบผมทั้งหมดมานะครับ ดึงเป็นช่อๆนะครับ ดึงไปด้านหลังแล้วก็ตัดออกนะครับผม ช่างจักกี้จะเริ่มตรงกลางนะครับผมแล้วก็มาฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับผมแล้วแต่ สะดวกเลยนะครับผม เพื่อให้ ตัดตรงกลางให้เป็น guideline ไว้นะครับให้เป็นแนวไว้นะครับผมหลังจากนั้นก็มาฝั่งขวานะครับผม ก็จะเห็นแนวผมที่ยาวเกินเพื่อนจากด้านข้างนะครับไปถึงตรงกลางนะครับที่เราตัดไปแล้วนะครับผม เราก็ตัดในส่วนของตรงกลางออกนะครับในส่วนที่ยาวเกินเพื่อนนิดนึงนะครับผม ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันยาวเกินเพื่อนนะครับผม หลังจากที่ซอยฝั่งขวาแล้วช่างแจ็คกี้ก็จะไปซอยฝั่งซ้ายนะครับผม อันนี้ก็มาในมาอ่า ในส่วนของฝั่งด้านซ้ายนะครับผม ถ้ามันยังยาวอยู่นะครับในด้านล่างนะครับเราก็สามารถเก็บซ้ำได้นะครับไม่จำเป็นต้องสามช่อเราก็สามช่อเลยนะครับผมแต่ถ้ามันยาวอยู่ในส่วนของ อ่าด้านข้างนะครับเราก็สามารถ มาซอยตัดเก็บได้ซ้ำนะครับผมอย่างเช่นตอนนี้นะครับผมช่างแจ็คกี้ก็มาเก็บซ้ำในส่วนของด้านล่างนะครับผม ที่ยังยาวอยู่นะครับผม เป่าเซตผมให้แห้งนะครับช่างแจ็คกี้ก็จะใช้ปอเมดนะครับในการเซตผมแล้วก็ให้กับลูกค้าก็จะเสร็จนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปหน้ามาดูว่าช่างแจ็คกี้จะนำเสนอทรงผมทรงอะไรก็มารอติดตามชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ช่างแจ็คกี้ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ